สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้านี้นะคะลิศอยู่ที่สำเพ็งค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น จุดที่เราจะเลี้ยวเข้าไปที่ตลาดสำเพ็งกันนะคะ ตรงนี้เป็นถนนเยาวราชค่ะ เยาวราชนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าถนนมหาจักรค่ะ วันนี้ที่ลิศมาเนี่ยเป็นวันที่ 30 นะคะ 30 มีนาคม พ.ศ. 2568 ค่ะ เวลาตอนนี้ก็ 6:51 52 พอดี ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าซอยนี้กันเลย ซอยนี้ก็ตอนนี้เขากำลังจะเริ่มเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนร้านค้า เป็นร้านค้าที่ขายตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ ขวามือนี่ก็คือชุมชนเลื่อนฤทธิ์ค่ะ เดี๋ยวลิศจะไปทะลุ เดินตรงไปเลี้ยวขวานะคะ จะไปทะลุตรงซอยวานิช1ค่ะ ออกถนนจักรวรรดินะคะ เดี๋ยวเราดูของขายในซอยนี้ก่อน ที่มีป้ายติดหน้าปากซอยนะคะ ว่าวันที่ 1 เมษายนนี้จะให้ยกเลิกนะคะ ในตรงจุดนี้นะคะ ตรงถนนตรงเนี้ย ในช่วงนี้เขากำลังจะเริ่มเก็บนะคะ ของเนี่ยจะขายตั้งแต่เมื่อคืน ร้านค้าพวกนี้จะตั้งกันตั้งแต่ตอนประมาณ ตีหนึ่งตีสองอะไรพวกนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มตั้งกัน แล้วก็จะขายกันยันเช้า ตอนนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนรอบ ถ้าเรามาเช้าเนี่ย เราก็จะได้เห็นบรรยากาศนะคะ ของขึ้นเยอะๆแบบเนี้ย เดี๋ยวซอยที่ลิศจะพาออกเนี่ย ตอนช่วงเช้าหรือตอนช่วงกลางคืนที่เพื่อนๆมาจะแตกต่างจากตอนสายๆบ่ายๆที่ลิศเคยพาเข้ามานะคะ ร้านจะเยอะขึ้น โอ้ขนมปังนะคะ <laughs> พรมาลี ลิศมาต่อรถค่ะ ว่าจะไปตลาดน้ำวัดไซนะคะ มาต่อ 43 เนี่ย ตรงแถวหน้าวัดจักรวรรดิเนี่ยค่ะ ป้ายรถเมล์ตรงเนี้ย เขาเรียกป้ายรถเมล์สำเพ็งอะนะคะ ดูจากแอปแล้ว รถเมล์นี่ยังห่างไกลเหลือเกินนะคะ ก็เลยเดินมาดูซอยนี้นิดนึงว่าก่อนเขาจะยกเลิกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เนี่ยพวกขันอะไรพวกนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นของที่แบบว่า สินค้าที่แบบว่าเล่นสงกรานต์อะ ถนนมหาจักรเนี่ยเขาจะยาวไปนะคะ จนสุดทางฝั่งตรงนู้นเลย เลยไปจนทะลุออกถนนอนุวงศ์อะค่ะ เนี่ยจะเป็นถนนตรงๆนะคะ จากเส้นเจริญกรุงมานะคะลิศเคยพาเดินไปแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะเลี้ยวขวานะคะออก ถ้าตรงไปจะเป็นวัด จักรวรรดิค่ะ เราเลี้ยวขวานะคะ เนี่ยเช้าๆค่ะ ของจะตั้งออกมานะคะ ตรงกลางเลย สองฝั่งเลยค่ะ แต่พอเดี๋ยวสายๆเนี่ยเขาจะเริ่มเก็บนะคะ ถนนมันก็จะกว้างขึ้น แล้วก็จะเหลือแบบบริเวณหน้าร้าน จะเป็นพวกถุงก็มีนะคะ กิ๊ฟช้อปมีเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ย ถ้าท่านไหนเคยมาตอนกลางวันจะรู้ใช่ไหมคะว่าตรงนี้มันจะกว้างกว่านี้ เนี่ยถ้าเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ในลิสต์มาแบบยังทันนะคะ ได้เก็บให้เพื่อนๆชม เพราะว่า คลิปรอบนั้น ที่ถ่ายถนนมหาจักรไปมีท่านผู้ชมบอกว่ามาตอนช่วงเช้าก็ดีนะคะ ได้เห็นของแบบ ของที่ขายตอนกลางคืนด้วย ที่เขายังไม่เก็บ เครื่องสำอางก็มีค่ะ กำลังจะเริ่มเปลี่ยนนะคะ เก็บ ยังพอได้ทันให้พี่ๆได้เห็นกันบ้างนะคะ จะเป็นของแบบแนวกิ๊ฟช้อปซะเยอะนะคะ เนี่ยจิปาถามากเลย พวกโบกิ๊บกระเป๋าอะไรพวกนี้ เนี่ยปืนฉีดน้ำเขาส่ง 250 อันใหญ่ๆค่ะ 3 อันขึ้น 200 300 นะคะ 350 ไปขายปลีกบางทีเขาขาย 350 บางทีก็รับไปขาย 500 นะคะ บางที่ถ้าแบบเป็นสถานที่เที่ยวจริงๆ 700 อะไรเงี้ย ขอขายทิชชู่นิดนึงค่ะเนี่ยนะคะ ไมล์นะคะ ไมล์มี 168 แผ่นนะคะ แล้วก็มี 240 ใช้ดีค่ะเพื่อนๆ เยอะดี แล้วก็นุ่มไม่ค่อยเป็นขน ไม่ค่อยเป็นฝุ่นนะคะ ยี่ห้อโดเรมอนน่ะ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้นะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนแบบชอบใช้ทิชชู่นะคะ ติดใช้ทิชชู่เหมือนดิ แตะหน้าจอ1ทีนะคะ จะขึ้นสินค้าขึ้นมานะคะ แล้วก็กดเข้าไปสั่งได้ในแอป Shopee ค่ะ ใช้ส่วนลดใช้ การสั่งซื้อเหมือนที่เพื่อนๆ สั่งซื้อของอื่นทุกอย่างเลย สินค้าในร้านของเขาที่มีสามารถสั่งได้นะคะ นอกจากตัวที่ลิสโชว์ ส่วนมากที่จะปักหลักๆ มันจะเป็นนาฬิกาที่ลิสใส่ดูเวลานะคะ แต่ว่าในร้านเขาเนี่ยจะมีพวกของใช้จิปาถะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะค่ะเยอะ พวกโคมไฟพวกสายชาร์จอะไรพวกนี้ก็มีนะ รู้สึกว่าจะมีนะคะ พวก อะไรเกี่ยวกับมือถืออะไรพวกนี้ค่ะ สามารถสั่งได้นะคะ ถ้าเป็น ลิงก์ตัวเดียวกันกับที่ลิสลงไปนี่เพื่อนๆสามารถสั่งได้ ออกมาแล้วค่ะ ฝั่งนู้นก็จะยังไม่มีของนะ ฝั่งที่จะข้ามไปคลองโอ่งอ่างค่ะ ถ้าเราตรงข้ามไปก็จะเป็นคลองโอ่งอ่าง ถนนตรงนี้เขาเรียกถนนจักรวรรดินะคะ ฝั่งขวามือนี้นะคะโผล่มาแล้วถนนจักรวรรดิตรงไปจะเป็นแยกวัดตึกค่ะ ขวามือก็ออกเส้นที่เมื่อกี้เริ่มต้นคลิปนะคะ เข้าเยาวราชนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นไปคลองโอ่งอ่างค่ะ ไปเมกาพลาซ่านะคะสะพานเหล็ก ตรงไปก็จะไปแยก SAB นะคะ ไปคลองถมค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจุดตรงนี้ค่ะ ตอนช่วงสายๆก็จะมีของขึ้นนะคะ ร้านขนมก็จะเป็นร้านเจ้าเก่าแก่อยู่ตรงเนี้ยขายนานแล้ว ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆมาคลองถมทางเส้นนี้นะคะ อย่างลิศมาสาย8ค่ะ แล้วก็จะมาต่อ 43 เนี่ยไปวัดไซนะคะ วัดไซเนี่ยเป็นตลาดเช้าค่ะ แล้วก็บรรยากาศแบบต่างจังหวัดมาก เป็นตลาดเมื่อก่อนนี้เขาขายกันในน้ำเลยนะคะ ในคลองเลยอ่ะ แต่ไม่รู้สถานการณ์ตอนนี้ยังไงนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ารถจะมากี่โมงนะ เพราะว่าถ้าไปถึงที่นู่น8โมง8โมงกว่าเนี่ยตลาดวายนะคะ <laughs> ตลาดเขาไม่สายค่ะ ตลาดเขาประมาณ9โมงนี่ก็วายแล้วนะคะ ถ้ารอบที่แล้วไปประมาณ8โมงมั้งคะ8โมงกว่าก็เริ่มวายแล้ว เดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวลิศจะรอสาย 43 ตรงนี้แหละ 43 รู้สึกว่าจะไปตลาดพลูได้ด้วยนะคะ เราข้ามฝั่งไปฝั่งธน เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ถ้าไม่มาก็ยังไม่ไปนะ ค่อยไปอาทิตย์อื่น แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปที่อื่นกันต่อ ช่วงนี้ยังเพิ่งแผ่นดินไหวไปได้วันสองวันนะคะ เดี๋ยวจะยังไม่เข้าห้างนะคะ รอดูสถานการณ์อีกนิดนึง สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆ นกบินสวยมากเลย เดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะ ที่รับชมและติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเสมอเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ